เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีบูมนะครับ วันนี้อยู่กับบูมโหมดคนดี
ใช่คนดี
คน <laughs> ใส่เสื้อนี้กลายเป็นคนดีเลยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปทำร้ายใครจะไปยิงให้ปัง
ใส่เสื้อนี้กลายเป็นคนดีทุกคน
ไม่ผิดวันนี้ครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่วง ว่างๆนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวรถละกันนะเนื่องด้วย ผมเนี่ยซื้อเจ้าคันนี้มานานละนะครับก็ถ่ายติดป้ายแดงแบบว่าจริงๆคือปกติใส่เป็นป้ายไปซื้อมาเลขสวย
อืม
เพิ่งออกหวยเลย งวดล่าสุดนี้เพิ่งออกเลย แต่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นแบบเขาออกกันเต้ไปหมดเลยใช่ไหมบูม
ใช่
เดี๋ยวคนนั้นก็ออกคนนี้ก็ออกส่วนใหญ่คนที่ออกรถ Mustang ที่เป็น YouTube มักจะแบบมีโฆษณาเว็บพนันเยอะมากเลยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหนนะครับแต่ว่าช่องเรานี่ เราไม่ได้รับเงินมาแบบนั้นนะก็เลยถ่ายได้อย่างเท่ๆหน่อยนะครับใช่ไหมบูม
ใช่
ใช่ไหมบางคนมีทำคลิปเปลี่ยนสีรถด้วยนะ
นะ
เปลี่ยนสีรถเข้าไปแม่งเล่นพนันโชว์เลย
ไม่รู้ไม่เคยดู
ไม่รู้ไม่เคยดูเหรอเปลี่ยนสีรถแล้วเข้าไปก็เล่นพนันโชว์เด็กเลยรวยเลย <laughs> เป็นไง ก็สำหรับวันนี้ครับอยู่กับรถที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นละ Mustang นะครับผมซื้อมานานแล้วนะครับซื้อมานานมากๆแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคนก็เริ่มออกกันเยอะนะครับแล้วก็รีวิวกันเยอะนู่นนี่นั่นไปหมดนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาได้ถ่ายนะครับแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายทำไมนะเป็นเพราะว่าเหมือนคนนั้นก็มีคนนี้ก็มีมันเลยดูไม่แลนะครับแต่ว่าวันนี้ครับไปแต่งมา ผมไปแต่งมาครับก็คือ อยากจะรู้ว่าถ้าสมมติเนี่ย Mustang ไปแต่งมันจะดีขึ้นขนาดไหนนะเพราะว่า Mustang เอกลักษณ์คืออะไรรู้ป่ะบูม
ว่า
รถมันเหี้ย
แล้วทำไมอ่ะ
คือ Mustang เนี่ยไอรุ่น generation นี้เว้ยมันมีมาตั้งแต่ปีประมาณ 2015ซึ่งไอรุ่นที่ออกมาแรกๆเนี่ยมันเหี้ยมาก
อืม
มันเพิ่งมาดีก็รุ่นที่พี่ออกก็คือปี 18 กลางปีเข้าปี 19เว้ย
อืม
ไอรุ่นก่อนหน้านี้นี่มันชั่วมากเป็นเพราะว่าพี่เคยมีคันหนึ่งคือสีน้ำเงินจำได้ไหมที่เคยเอามาคือขับมาตั้งแต่2รุ่นนะครับรุ่นก่อนเปลี่ยนกับรุ่นเปลี่ยนมาแล้วคือคันแดงนี้ครับก็คือมันดีขึ้นเยอะมากซึ่งอยากจะแนะนำนะครับถ้าใครจะซื้อ Mustang เนี่ยโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับคนที่กำลังอยากจะซื้อ Mustang มือ2เพราะว่าเห็นมันราคามันถูกจังเลยโอ้โหพี่ราคามันตกมาเท่านี้คุณผู้ชมต้องระวังไว้นะครับเพราะว่า Mustang เนี่ยมีคนเอามาย้อมแมวขายเยอะมากนะครับคือบางคนเนี่ยไปได้รถที่แบบไปชนมาแล้วก็มีนะครับไม่ก็เอาไปแต่งเครื่องไปจูนเครื่องจนเครื่องมันพังนะครับแล้วก็เอากลับมาใส่ชิ้นส่วนเดิมแบบแล้วก็มันก็ มีปัญหานั่นปัญหานี่นะครับเพราะว่า Mustang เนี่ยมีปัญหาบ่อยมากนะครับถ้าคนเล่นรถไม่เป็นเนี่ยไปซื้อ Mustang ปีต่ำกว่า 2018 ก็คือ 2017 2016 อะไรพวกนี้เนี่ยซื้อปั๊บมักจะมีปัญหาเรื่องเกียร์มั่งเรื่องระบบไฟฟ้ามั่งเรื่องการถอยหลังเรื่องกล้องมั่งเรื่องโอ้เดี๋ยวก็พังนู่นพังนี่ระบบแอร์บ้างก็มีนะครับคือคุณผู้ชมต้องระวังนิดหนึ่งเนี่ย Mustang เนี่ยแม่งเถื่อนนะครับตลาดรถมันเถื่อนจริงๆผมก็เลยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับถ้าใครจะซื้อคือซื้อมือหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าซื้อปีตั้งแต่ปี 18 19 ขึ้นมานะครับ มันจะสภาพค่อนข้างดีมาก เพราะว่ามันแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกคือในคลิปนี้ผมจะโชว์ของแต่งที่จำเป็นสำหรับ Mustang ที่ผมไปทำมาทั้งหมดเลยนะครับไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go นะครับ <laughs> เชียร์อะไรนกพิราบอีก อธิบายก่อนคุณผู้ชมนะคือช่วงล่าง Mustang นะครับ ในเรื่องของโช้คเรื่องของเบรกเนี่ย มันดีกว่ารถญี่ปุ่นดีกว่ารถกระบะแน่นอนครับดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันดีที่สุดแล้วก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ไอ้นกนี่มันมาทำอะไรกันวะเนี่ย มาดูในเรื่องของเบรกกันก่อนไหม
เบรก
เบรกนี่เบรก
ดูไงอ่ะ
นี่เบรกบูมก้มมาดูตรงล้อเลยนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเบรกหลัง ยี่ห้อ Wilwood Wilwood นี่เป็น เบรกชนิดเดียวกับยี่ห้อ Brembo อย่างไหม
ไม่อยาก
เบรก Brembo ไม่รู้จักเหรอ
ไม่อยากอะไรสักอย่างกู
ที่เด็กแว้นก็ชอบไปใส่สีแดงๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
อ๋อเหรอมันมีของก๊อปได้ไง ของแท้จะประมาณแสนนะครับ แสนหรือว่าหลายแสนเลยนะครับ ซึ่งมันเบรกมันมีหลายเกรดมาก อันนี้เป็นเบรก Wilwood นะครับ เกรดตัวเกือบท็อปทั้งหน้าหลังเนี่ย รวมกันจะประมาณ 400,000 กว่าบาท เบรกหน้าจะเป็นเบรกใหญ่นะครับ คือเบรกพวกนี้มันจะดีกว่าเบรกติดรถ มากๆ มาก ๆ เลยนะครับ
อืม
เพราะว่า
ทำไม
คือเวลาที่เราขับรถที่แพงที่บอกเลยนะ ถ้าสมมติบูมมีรถสักคันหนึ่งที่แพงๆ พวกซุปเปอร์คาร์หรือว่าแบบรถหรูๆเนี่ย เวลาบูมขับออกไปต่างจังหวัด บูมจะเจอคนที่ขับเหี้ยมากๆเต็มไปหมดเลยเว้ย
เออเออ
มันจะมีพวกบรรดารถแต่งซิ่งรถกระบะซิ่ง โดยเฉพาะพวกรถขนส่งต่างๆ เนี่ย มันจะขับมาจี้เลยเว้ยบูม
อืม
มาดีไม่ดีแบบมันแซงมาค้ำหน้าเลยใช่ป่ะ ปล่อยควันดำใส่อีก
อืม
อย่างนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้น ผมเลยรู้สึกว่าขับบนถนนจริงๆ เวลาขับรถแพงๆเนี่ยแม่งไม่ปลอดภัยมากๆนะก็เลยต้องไปแต่งช่วงล่างให้เต็มก่อนนะครับ อย่างแรกของการแต่งช่วงล่างคือแต่งเบรกคุณผู้ชม เบรกพวกนี้จะเบรกหนึบมากแล้วก็ เวลาที่แบบเบรกสมมติขับมาสัก150นะฮะคุณผู้ชมเหยียบปาก ถ้าเบรกรถทั่วไปอ่ะมันจะทำให้หน้าแบบถลายเลย ถลายเลยนะ คือมันจะปัดเอียดอย่างเงี้ยแล้วจะปัด แต่ถ้าเป็นเบรกพวกเนี้ยมันจะหยุดฟืดแล้วก็กึกกึกแล้วก็หยุดเลย
อืม
ไม่จะปัดน้อยมากๆก็คือมัน
อืม
safety ในเรื่องของแบบสมมติแม่งจะชนสักคนหนึ่งชนหมาชนแมวเราจะได้หยุดได้ อะไรประมาณนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับขอบกระจกคาร์บอน อันนี้เป็นคาร์บอนแท้นะครับ เป็นเอามาหุ้มนะครับหุ้มกระจกเดิมจะมีลายเดิมอยู่ข้างในสีแดงนะครับ
กันขูดขีด
ใช่ มันจริงมันแพงนี่แหละ เวลามันมีอะไรมาขูดนี่คือการปูผ้าคาร์บอนพวกลายคาร์บอนพวกนี้แพงมากบูม
อืม เออ
เขาก็เลย หวงคาร์บอนกันนะฮะ โดยเฉพาะรถที่แบบเป็นลายคาร์บอนทั้งคันเนี่ยโอ้โหยิ่งแพงเลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะฮะ
อืม
แล้วก็จะมีพวกช่วงล่างอย่างอื่นนะครับ คือนี่ช่วงล่างอย่างอื่น อย่างแรกเลยคือเหล็ก นี่คือเหล็กที่อยู่ข้างล่างรถบูม
อืม
อันนี้คือเหล็กที่มันค้ำระหว่าง ล้อหลังข้างซ้ายข้างขวาเว้ย
อืม
อันนี้คือเหล็กอันเนี้ย ถ้าสมมติเราซื้อรถมานะ แล้วรถเวลาเข้าบูมเวลาแบบขับรถเร็วๆเวลาเข้าโค้งบูมเคยเอียงไหมแบบรู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
โค้งตัวแบบเอียงเลยเงี้ย
ใช่
ไอ้เหล็กพวกเนี้ยมันจะซับแรงเว้ย
อ๋อ
สมมติแบบเป็นโค้งยูเทิร์นหนักๆเงี้ย
อืม
แล้วบูมขับมาเร็วๆเวลาเลี้ยวเข้าโค้งปั๊บบูมจะไม่ตัวจะไม่เซเลยเว้ยแล้วแบบ
อ่าอ่าเข้าใจ
มันจะมีบางคนมันจะมีอาการเมารถมึนหัวเงี้ย
อืม
ตัวจริงๆมันอยู่ข้างในนะฮะมันจะเป็นเหล็กของยี่ห้อ Ford Performance เวลาเข้าโค้งแรงๆหรือว่าเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยแบบถ้าเปลี่ยนแบบคนเหี้ยครับตรงๆมาอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่มึนหัวเลยเว้ย
อ๋อ
มันดีขึ้นมากอันนี้อยู่ประมาณ 30,000 นะฮะน่าจะเปลี่ยนประมาณ 30,000 กว่าบาท
อืม
นะฮะเป็นเหล็กสีฟ้าๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่ไฟท้าย
ไปท้าย
อันเดิม
สีขาว
เป็นสีขาวไม่เท่
อืม
ไม่เข้ากับรถ
สีแดง
เป็นสีแดงอันนี้อยู่ประมาณ 30,000
อืม
นะฮะอันนี้ 30,000 ผมว่ามันไฟเดิมมันสีขาวแล้วมันไม่ค่อยตัดกับสีแดงนะผมก็เลยไปเปลี่ยนมานะ
สีแดงเป็นสีแดงด้วย
เบรกปั๊บจะเป็นสีแดงด้วยนะครับก็คือเราขับได้บนถนนไทยนะครับเราไปเหยียบ
อืม
<laughs> ปิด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 อะไรอันนี้ก็คือเหล็กกันโคลงข้างหน้า <coughs> นี่คือล้อหน้าบูม
อืมร้อนอ่ะ
ล้อหน้านี่สำคัญใหญ่หน่อยหนักนะ เห็นไหม รถเรานี่แบบดูมันเหล็กโง่ๆแต่จริงๆคือมันเป็นเหล็กที่แบบตันมาก
ใช่
ใช่ไหมเห็นแบบเหล็กแท่งเล็กนี่คือหนักหลายหลายสิบกิโลเลยครับคุณผู้ชมครับล้อหน้าเราเอาไว้เลี้ยวเว้ยมันเป็นศูนย์หน้าเวลาเลี้ยวเลยคือเวลาเลี้ยวเนี่ยล้อหน้าต้องเลี้ยวก่อนถูกไหมล้อหลังมันอยู่นิ่งๆเพราะฉะนั้นเหล็กกันโคลงข้างหน้าเนี่ยสำคัญมากคือพวกคนที่นั่งรถแล้วเมารถนี่จะเมาน้อยลงเลย
อือฮึ อ่าถูกต้อง อ่าอ่า
จะเมาน้อยลงเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับ มันอยู่ในเครื่องยนต์คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องยนต์ให้Mustang นะครับเวลาจะเปิด
มาตรงไหน
หน้าเครื่อง
ไม่ได้เอาไม่ได้งัดอย่างงี้มันรถกระบะ
ไม่ใช่ของ Mustang อยู่ฝั่งนี้
ไหน
นี่ฝั่งคนนั่ง
อ๋อ
เพราะว่าปกติ Mustang มันขับซ้ายเว้ย
อ่า
มันมาจาก
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละอเมริการถอเมริกา
รถของอเมริกัน รถอเมริกัน มันต้องมาเปิดตรงนี้นะฝั่งคนขับอย่างเงี้ยมันจะเป็นคันโยกนะคันโยกเหมือนนี้คุณผู้ชม นะมันจะเป็นคันโยกเหมือนเบาะนะครับแล้วก็ ดึงปั๊บขึ้นมา
อ๋อ
วัวมือสอดลงไประวังร้อนนะ
แล้วก็ระบายความร้อนออกมา
นี่ตรงนี้ ชึบ แล้วก็เอานี้
แล้วก็เอานี่ง้างขึ้นมา
โอ้โหร้อนร้อนโอ้ยร้อนเอาละครับอันนี้คือห้องเครื่องนะครับของรถ Mustang นะครับ จริงๆคือมันก็ถือว่าใหญ่ไหมมันก็ถือว่าใหญ่กว่ารถทั่วไปนะครับใหญ่กว่ารถเก๋งทั่วไปแต่ว่า ผมอายนะครับที่จะรีวิวตอนแรก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอย่างที่พี่บอกอ่ะคนมันซื้อกันเยอะ
อืม
เอาง่ายๆคือคนฟอกเงินนะครับพี่พูดตรงผมพูดตรงๆเลยนะครับคนฟอกเงินซื้อ Mustang เยอะมากเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะยูทูบเบอร์บางคน นะครับผมบอกเลยผมก็เลยอายนะครับที่จะรีวิวรถตัวเองมากๆคือเราจะมารีวิวนะฮะ อันนี้คือเครื่อง 4 สูบบูมปกติเนี่ย Mustang หลักๆสมัยก่อนเขาจะผลิตเป็นเครื่อง V8
อ่า
เครื่อง 8 สูบ ทีนี้มันมีบางคนบอกว่าโอ้เอารถเครื่อง 4 สูบไปเปลี่ยนเป็น 8 สูบ มันยากมากเข้าใจไหมมันต้องใช้เวลาเป็นปีเลยซึ่งมันจะทำในเวลา
อืม
2-3 เดือนไม่ได้นะครับคืออันนี้คือเครื่อง 4 สูบนะครับ4 สูบคือ 4 สูบจะเปลี่ยนเป็น 8 สูบนี่ศูนย์หรือว่าช่างนี่น่าจะเบนหน้าหนีไปเลยขี้เกียจทำนะเพราะว่ามันต้องทำใหม่หมด เอาล่ะอย่างแรกเลยคือมีคนบอกว่า Mustang เนี่ยต้องติดเหล็ก เพราะว่าเครื่องยนต์มันร้อนแล้วมันเข้าท่อแอร์แล้วแอร์มันจะดับเว้ย
อ่าอ่า
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
ไอ้เหล็กเนี่ยมันไม่ได้ติดแล้วมันทำให้ท่อแอร์มันทำงานได้ดีขึ้นหรือว่ามันไม่ดับนะฮะ
เอาไปทำอะไร
มันจริงๆคือมันเป็นความเชื่อสมัยก่อนอ่ะ
อ่า
มันเป็นความเชื่อแต่จริงๆคือที่มีปัญหามันคือเบอร์ของน้ำยาแอร์เว้ย
อืมอืม
น้ำยาแอร์มันมีหลายเบอร์นะนี่คือหลักความจริงนะครับแล้วก็ มีของแต่งด้วยนี่บูมเห็นคานใช่ไหม
เอาไว้ทำอะไร
ไอ้เหล็กส้นตีนเนี่ยมันติดแล้วมันจะช่วยซับแรงเว้ย
อืม
เวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ย
อ๋อ
คือไอ้เหล็กอันล่างที่เรารีวิวไปเมื่อกี้แม่งซับแล้วนะ
อืมอืม
ไอ้ที่นี่ซับเพิ่มไปอีกกับกลายว่ารถกูตอนนี้เวลาเข้าโค้งแล้วแบบมันมีความมั่นใจเข้าใจว่ามันพร้อมที่จะเหี้ยตลอดเวลาเข้าใจไหม
อืม
<laughs> เอาตรงเวลาที่แบบน้องๆอาจจะไม่เข้าใจทำไมผมถึงพูดว่าพร้อมจะซิ่งได้ตลอดเวลาคือแบบบางทีมันมีควันดำๆมาจี้เราหรือว่ามันปาดหน้าเราก็พ่นควันดำใส่เราจริงๆนะครับคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆในท้องถนนเนี่ยเหมือนคนพวกนี้มันบางคนมันบ้าแล้วมันหมั่นไส้เราอะใช่ไหมรถแพงไอ้สัตว์พ่นควันใส่แม่งเลย
อืม
มีงี้จริงๆเยอะด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำ ที่ใส่ อันนี้ที่ใส่น้ำยาเช็ดกระจกนะฮะอันนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับคุณผู้ชมครับส่วนอันนี้เป็นแบต นะตรงนู้นเป็นน้ำมันเบรกนะครับซึ่งหลักๆคือห้องเครื่องผมเนี่ยใส่มาเพิ่มแค่2อย่างก็คือเหล็กอันนี้นะครับของ Super Circuit นะเป็นแบรนด์ไทยถ้าจำไม่ผิด นะแล้วก็ใส่เหล็กกันความร้อนตรงนี้ไปนิดนึงนะที่ผมบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับแต่ก็ใส่ไปเถอะเพื่อความสบายใจนะครับแค่นี้แหละนะฮะห้องเครื่องก็มีแค่นี้ส่วนที่เหลือเนี่ยรถผมซื้อมาประมาณ2 ปี นะแต่ว่าสภาพห้องเครื่องมันใหม่เป็นเพราะว่าผมใช้น้ำยาเช็ดยาง
อืม
นั่นคือน้ำหลายหลายคนอยากสมมติบูมอยากถนอมล้อใช่ป่ะ
อืม
บูมใช้น้ำยาเช็ดยางเช็ดล้อ จริงๆคือน้ำยาพวกนี้มันเช็ดพลาสติกได้ด้วย
อ่า
สมมติแบบสกูปปี้บูมมันเก่าแล้ว บูมน้ำยาเช็ดยางมาเช็ดพลาสติกบูมโอ้โหเหมือนใหม่เลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นห้องเครื่องผมก็เลยดูเหมือนใหม่ตลอดเวลานะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเช็ดผมรักรถมากเอางี้ดีกว่าผมเป็นคนรักรถมากนะครับรักมากๆเลยนะครับก็เลยบำรุงแม้กระทั่งห้องเครื่องนะครับ แต่ว่าพี่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ว่ะ
จ้ะ
เอาเป็นยี่ห้ออะไรดี
อืม
เอาแบบ ดีๆหน่อยน้องๆมีความเห็นไหม
ฟอร์จูเนอร์
<laughs> โคตรเหี้ย
จะได้เป็นเสีย
เสีย Fortuner
ใช่
เขาจะเรียกว่า Fortuner ว่ารถคุกกี้ไหมบุ๋ม
อืม
รู้ไหมทำไม
ทำไม
Fortune Cookie ไง
อ๋อ
แบบมันจะมีเพจเฮียขับรถเนี่ยเขาจะเรียกว่ารถคุกกี้เว้ย
อืม
ใครที่ขับ Fortuner มันจะขับแบบแย่ๆซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะส่วนต่อไปนะที่ผมเปลี่ยนคือห้องคนขับ ไปเปิดดูได้ cockpit คักพิท ชืบก็คืออันนี้จะเป็นเบาะที่แบบเราต้องเลือกสเปคมานะครับเบาะอันเนี้ยเบาะ Recaro นะฮะคือปกติมันจะเป็นเบาะอุ่นเย็น
อืม
เบาะอุ่นเย็นคือสมมติเราไปขับที่อเมริกันแม่งหนาว
อืม
ฤดูหนาวมากก็คือมันสามารถทำอุ่นเย็นได้แต่อันนี้ทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเบาะ ซิ่งๆนิดนึงอันนี้เพิ่มตังประมาณ 200,000 บาทนะครับมันเป็นเบาะติดรถมากับยี่ห้อฟอร์ดนี่แหละก็เลยเปลี่ยนมานะครับ
ไฟฟ้าด้วย
เป็นเบาะไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้าเพราะว่าโยกหน้าหลังเนี่ยเราต้องใช้มือ
ใช่
แล้วก็ที่ผมเพิ่มมาจะเป็นตรงนี้ เป็นเขี้ยวนะ คุณผู้ชมเห็นเขี้ยวแดงนี่ไหม เขี้ยวแดงตรงนี้นะครับจะเป็นเขี้ยวคาร์บอน นะเป็น paddle shift มืดนิดหนึ่งนะครับเป็นเขี้ยวแดงๆโง่ๆนะครับเอาไว้สับเกียร์นะครับก็คือนะบูมนั่งนี่บูมก็เหมาะเลยนะ
เหรอ
มาดบูมเหมาะอยู่
ไปไหนจะน้อง
ไม่ <laughs> ได้จะน้องเหี้ยอะไร สมมติบูมไปรับแถวพัทยาเป็นไง
เดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
เดี๋ยวพี่ไปส่ง จุ๊บด้วยนะ <laughs> จุ๊บกล้องเลย
ทำหน้าตาเจ้าชู้
ทำหน้าตาเจ้าชู้
เดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
กูว่าไม่ได้ส่งอ่ะกูว่ารถสั่นแน่นอน <laughs>
อ๋อไม่มีคลัชเหรอ
ไม่มี
เอาคลัชเกียร์กระปุก
มันหายากแล้วจริงๆมันมีอยู่นะ
อืม
Mustang ที่แบบเป็นเกียร์ manual มีอยู่แต่ว่าหายากมากในไทยนะครับMustang
ก็ไม่ต้อง
ไม่ใช่รถ ซุปเปอร์คาร์นะครับหลายๆคนบอกว่า Mustang คือรถซุปเปอร์คาร์ จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นรถบ้านคุณผู้ชมรถไว้ขับรายวันนะครับในขับสบายนะฮะ
ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันเป็นทรงสปอร์ตไง
มันเป็นทรงสปอร์ต
เราก็เลยคิดว่ากลายเป็นรถแบบนู้นไง
แล้วก็หลักๆเลยคือข้างหลังคนนั่งได้จริงๆนะครับจำได้ไหมที่แบบเอาไอพีมานั่งเอาบูมไปนั่งอะไรเงี้
ได้แต่ว่า
ยมันนั่งได้จริงๆนะครับก็คือ
แต่ มันไม่ค่อยเหมาะนิดนึงนะ
แบบถ้าสูงเกิน170เนี่ยลำบากนิดนึง
ลำบากแหละ
แต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นน่ะนั่งไม่ได้เลยนะบูมนะ
เออ
อย่างเป็น Porsche เงี้ยเป็น Benz C Coupe เนี่ยที่แบบเขานิยมเล่นเนี่ยคือนั่งไม่ได้เลยนะครับข้างหลังนี่คือ เหมือนเอาไว้หมานั่งเขาเรียกว่า dog seat นะออกมาได้ยังอ่ะ
เหยียดครับ
ขี้เกียจอ่ะ
เหยียดออก
ไม่อยากออกก็เหรอคือในหัวผมเนี่ยผมมีแผนจะเปลี่ยนเร็วๆนี้แหละ นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรดีแต่พี่ไม่ชอบ GTR นะ
ทำไมอ่ะ
พี่รู้สึกว่ามันซิ่งอ่ะมันแว้นไปหน่อย พี่อยากจะได้ สักแบรนด์หนึ่งที่มันแรงๆเลยนะครับน้องๆมีความเห็นว่าไงบ้าง Skizz ควรเปลี่ยนเป็นรถอะไรนะครับบูมชอบแบบแบรนด์ไหนครับ Lambo Ferrari McLaren
เอาเฟอร์รารี่เอ้ยเอาแลมโบกินี่ชอบ
Lamborghini อ่ะ
ชอบ
น่าสนใจเอารถไอติมไปก่อนไหมเนี่ย
เออก็ดีนะขอซื้อเลย
ตื้อดื้อดื้อ ไอ้เหี้ยแม่งขับเร็วทุกวันเลยที่รองเท้านะครับนี่ เป็นที่รองแบบ คุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นกระบะนะครับกระบะล็อกปึ๊บปึ๊บคือเราเวลาเราออกเอาออกมาเคาะเนี่ยมันเคาะง่ายมากนะครับอันนี้ประมาณ 3,000 กว่าบาท
นี่เวลาปิดประตูกระจกจะเลื่อนขึ้นด้วยนะ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปรับ
เนี่ย
เงียบ ปรับ
นี่เห็นไหมจึ๊บ
เงียบ <laughs> กูว่ามีพังเร็วๆนี่แหละ
ปึ๊บปึ๊บ
โอเค เอาล่ะอันนี้คือโช้คอัพ ไม่ใช่ยี่ห้อคายาบ้านะครับอันนี้คือโช้คอัพยี่ห้อ Bilstein นะครับ เป็นโช้ค ยี่ห้อท็อปเหมือนกันนะครับใครจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรเนี่ย พวกตัวราคาหมื่น 20,000 30,000อะไรอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าถ้ามีตังค์เนี่ยอยากได้ความปลอดภัยนะครับใครที่ขับซิ่งๆก็อย่าลืมเปลี่ยนโช้คให้ดีนะครับโช้คอันนี้จะเป็นโช้ค Bilstein B6 นะฮะจะเป็นโช้คตัวติดรถเลยก็คือโช้คเนี่ยมันมีหลายแบบ โช้คที่มันแพงๆมากๆเลยเนี่ยแพงๆเลยเนี่ย หลักแสนก็คือมันเอาไว้ลดพวกรถโหลดเว้ยเข้าใจป่ะ พวกรถโหลดต่ำอย่างเงี้ยไปแข่งสนามแต่นี้นะฮะเป็นโช้คที่แบบใส่ปั๊บคือมันปรับอะไรไม่ได้ละคือมัน setting มาจากโรงงานนะครับให้มันเท่าเดิมนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยดีขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นใครขับ Mustang นะครับแนะนำไปเปลี่ยนโช้คนะฮะดีขึ้นเยอะมากรีวิวของแต่งวันนี้ก็น่าจะเสียหายไปประมาณ 500,000 กว่าบาทนะฮะ เมียก็ ด่าหูชาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยนะผมก็อ้างเรื่องความปลอดภัยแหละคุณผู้ชมนะฮะบอกว่าเอ้ยตัว นั่งรถกับเราเนี่ยจะได้ชนแล้วไม่ตายไงจะได้อยู่ด้วยกันนานๆเป็นไงพี่หาเหตุผลได้ดีไหมภูมิ ใช่ไหม อยู่ด้วยกันนานๆไม่ตาย แต่งรถต้องแต่งให้มันคุ้มค่าใช่ไหมแต่งแว้นๆเดี๋ยวก็ตายไม่คุ้ม <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ครับกับรถ Mustang อันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวไว้ มีโปรเจกต์จะออกรถใหม่จริงๆนะครับรถที่แรงกว่าเดิมแพงกว่าเดิม
รถกู
รถบูมด้วยรถพี่ด้วยเดี๋ยวรอบ้านใหม่เสร็จรอมีที่จอดก่อน
รถกูนี่น่าจะไม่ธรรมดา
<laughs> เดี๋ยวรอดูรถบูมได้ <laughs> รถคนบ้า
ไม่ธรรมดารถ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะ